ครับ ก็พามาดูบรรยากาศ บ่อหอยเชอรี่สีทองยามเย็นนะครับ เพิ่งเลิกงานมานะครับ ตอนนี้ก็6 โมงแล้ว ไม่ได้ถ่ายน้ำมา 7-8 วันแล้ว โอ้ครับดูโอ้เยอะมาก จากหอย20 ตัวเนี่ย สามารถเพาะได้ขนาดเนี้ย นี่ดูตัวนี้ ดูเนื้อนะครับ เนื้อมันจะสีเหลืองๆนะ เปลือกมันจะเป็นสีสนิม มาใหม่ๆก็เป็นสีเหลืองดีแต่พอ เลี้ยงๆไปเป็นสีสนิมไปหมด แต่เนื้อมันก็สีเหลืองนะ ตัวนี้ก็ขายได้เลยเนี่ย ตั้งใจว่าจะขายไปตอนสงกรานต์เนี่ย ตัวก็ใหญ่ขึ้นเยอะเลย โอเคครับให้ดูบรรยากาศตอนเย็นเนี่ยมีไข่นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาไข่เดี๋ยวเราก็ไปเพาะต่อ ไข่จะขึ้นอยู่รอบบ่อเดี๋ยวเราก็เก็บไปใส่ตะกร้า ครับ นี่มีตัวใหญ่โอ้ยตัวนี้ดู เนื้อเหลืองดีจัง เนื้อเหลืองดีจังโอ้ดูตัวนี้นี่ตัวดำปีเนี่ย นี่ตัวดำปี แต่เนื้อเขาเหลืองนะแต่ตัวใหญ่มากนะนี่ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าให้ดูใหม่ สวัสดีครับ